Ford Ranger WILDTRAK.
รถคันนี้นะครับเป็น รุ่น WILDTRAK นะฮะ เดี๋ยวพามาดูว่ามันเป็นสีอะไรนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรง คันนี้ราคา หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เป็นตัว WILDTRAK ใบ WILDTRAK เทอร์โบเดี่ยวนะครับผม เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะ สังเกตง่ายๆ มันจะมีตัวกันชนเนี่ยจะเป็นตัว H เห็นไหม คันนี้ชุดหน้าเป็นชุด Y นะครับผม ชุดหน้าเป็นใส่ชุด Y พ่นคางเป็นสีดำคุมโทนนะ คันนี้ก็คือ แรปดำนะครับ สีนี้ไม่ได้มีมาจากโรงงานนะครับผม อ่าเดี๋ยวพาดูว่าสีอะไรสีเดิม ฟึบอ่ารถคันนี้นี่ ฝากระโปรงนะครับสีเดิมนะคันนี้เป็นสีดำนะครับผมราคา หนึ่งล้าน หกหมื่นสี่พัน บาท ได้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับไบเทอร์โบสังเกตที่ตะเข็บไหม ไอตัว ตะเข็บ รอยรอยเก็บสติกเกอร์เขาจะเก็บด้านในนะครับผมดูงาน เนียนกริบเห็นไหมเหมือนทำสีเลยนะ ก็ถามว่า wrap ทำไมสีดำแล้ว wrap ทำไมก็ มันแล้วแต่ความชอบนะก็คือการแต่งรถเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคลนะครับว่า จะชอบแบบไหนนะ ถามว่าแบบนี้รักษายากไหมก็ ถ้ามือเรามันๆนะมาแตะมันก็จะแบบว่า อันนี้นิดนึงนะแต่ว่ามันก็ป้องกันสีเดิมนะครับผมถ้าถ้าเกิดเบื่อเนี่ย เราสามารถเลือกออกได้นะครับผมมันก็จะมีสองวิธีนะในการเปลี่ยนสีก็คือ wrap สติกเกอร์นะครับ ก็จะมีอายุการใช้งานเนาะแล้วก็ อีกวิธีนึงก็คือ ทำสีเลยทำสีเลยเนี่ย มันจะมี จุดหนึ่งที่ทำไม่ได้นะครับผมจุดหนึ่งที่ทำสีไม่ได้ก็คือตรงโครงรถนะที่อยู่ภายในเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ แต่ข้อดีคือการทำสีคือสามารถเอารถสีอะไรมาทำก็ได้นะครับผมตัวนี้เครื่องยนต์จากโรงงานเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Eco Blue นะฮะรหัส Panther นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าทำตัวเครื่องยนต์เนี่ยออกแบบแล้วก็ลดแรงเสียดทานด้านในนะครับทำให้แบบว่า รีดแรงม้าได้เยอะขึ้นนะปกติ Ford รุ่นเก่าๆเนี่ยจะเป็น สามจุดสอง นะครับ สองจุดสอง อะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาในเจนเนี้ยก็คือเป็น สองจุดศูนย์ นะ เนื่องจากเป็นการควบคุม มลพิษด้วยนะสำหรับการส่งออกนะผมได้มาตรฐานยูโรนะครับผมอ่ะ ตัวนี้แบตเตอรี่เป็นแบบ เอ จี เอ็ม นะครับผมก็คือเป็นแบบเจลนะแบบเจลหมายถึงว่าด้านในเนี่ยเขาจะมีตัวใยแก้วนะครับผมในการซึมซับตัว น้ำกลั่นนะครับน้ำกรดไม่ให้มีการกระเด็นกระดอนออกมานะ แม้แต่ว่ารถคันนี้ตีลังกาสามตลบนะก็ แบตเตอรี่ก็ไม่ไหลออกมาเพราะว่ามันลักษณะมันเป็นไม่ใช่เป็นของเหลวนะฮะ ตัวนี้ใส่ในรถพวกหรูๆนะตัวนี้จะเหมาะกับรถที่เป็นแบบ มีระบบไฟเยอะๆนะเป็นแบบพวก start stop อะไรพวกนี้มันจะจ่ายไฟลึกกว่าข้อเสียก็มีนะแพงนะผม แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ใส่เขาก็ไม่ได้ใส่มาทุกรุ่นนะจะใส่เฉพาะพวก รถที่มันแบบว่ามีฟังก์ชันเยอะๆใช้ระบบไฟเยอะๆนะครับผมคันนี้มีระบบเบรก แบบหม้อลมนะ ถ้าเป็นแบบพวกตัวที่ถอยจอดอะไรพวกนี้ ถอยจอดได้มีระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะวิ่งตามคันหน้าอะไรเงี้ยก็คือตัวนั้นจะต้องเป็นระบบ หม้อลมแบบไฟฟ้านะครับผมเพราะว่ามันจะใช้ตัว ตัวกล่องในการควบคุมในการหยุดรถนะฮะ นี่ อ่ะมาในส่วนของตัวไดชาร์จตัวนี้ก็วางไว้ตำแหน่งที่สูงอยู่แล้วนะสำหรับรถยนต์ Ford นะฮะ วางตำแหน่งที่สูงทำให้รถคันนี้ลุยน้ำได้ แปดสิบนะครับมิลลิเมตรนะฮะ อะไรนะ
ชี้หน่อย จะได้รู้เออลูกค้าจะได้รู้
นี่ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ สองร้อยสิบแอมป์ปกติเดิมๆ รุ่นเก่าเนี่ยสองร้อยสิบแอมป์ก็จะจ่ายไฟได้เยอะขึ้นแล้วก็สามารถที่จะแบบว่า เก็บไฟได้เยอะขึ้นนะเวลามันเหลือนะอ่ะ ตัวเทอร์โบตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวเป็นเทอร์โบแปรผันนะครับเทอร์โบแปรผันก็คือ จะทำงานทุกย่านความเร็วเลยนะครับผมมีตัว ฟังก์ชันอิเล็กทรอนิกส์ในการควบคุมนะครับผมตัวสังเกตว่า Ford เนี่ย เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นบล็อกเดียวหมดเลยนะจะเป็น สองจุดศูนย์ นะครับผม หมดเลยไม่ว่าจะเป็น Raptor นะครับผม Raptor ดีเซลนะที่เป็นพวก bi-turbo เทอร์โบเดี่ยวหรือว่าตัว เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ แอล ที ตัวสปอร์ตนะเป็นเครื่องยนต์เดียวกันแต่ว่ามันจะแตกต่างที่เทอร์โบกับ เขาเรียกอะไรการโปรแกรมนะการโปรแกรม ฟังก์ชัน การโปรแกรมพวกเกียร์ หรือว่า คันเร่งต่างๆเนี่ย มันจะมี feeling ต่างกันอย่างเช่นพวกตัว Everest เนี่ยก็ไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าโปรแกรมมาให้แบบออกตัวสวิสวะใช่ไหมถ้าเป็นแบบ feeling แบบ Wildtrak ก็อาจจะแบบว่ากดแล้วพุ่งอ่า Raptor เนี่ยกดแล้วจวดเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแตกต่างในเรื่องของโปรแกรมนะฮะ อ่ะมาดูชุดแต่งกันบ้างชุดแต่งคันนี้ แต่งเรียบๆนะครับผมแต่งเรียบๆหลักๆก็คือ wrap สีนะผม wrap สีรอบคันเลยนะครับคุมโทนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นราวหลังคานะครับ roll bar นะฮะ แม้แต่ตัวชุด Y นะชุด Y เนี่ย ก็จะมีงาน Copy เยอะนะแต่ว่าของแท้เขาจะมีตัว plate แผ่น plate แบบนี้แล้วก็ มีรับประกันให้นะเพราะว่าโรงงาน Y เนี่ยเข้ามาติดที่โชว์รูมให้เลยนะครับสังเกตว่าสีเขาเนี่ยจะไม่ใช่สีแบบว่าดำด้านทั่วไปนะ สีสีของเขาจะเป็น เป็นดำด้านแต่ว่ามีแลกเกอร์นะผมแลกเกอร์ที่พ่นทับที่เป็นสีด้านเลยนะปกติถ้าสีรถปกติเนี่ยจะเป็นแลกเกอร์เงาพ่นทับใช่ไหมครับอ่า ตัวเนี้ย ก็คือเป็นแลกเกอร์ด้านนะครับ ข้อดีก็คือเวลาเราเราไปเคลือบแว็กเคลือบอะไรเงี้ยมันมันจะแบบว่าไม่ไม่ทำลายสีรถนะปกติ ถ้าเป็นซุ้มล้อแบบ ทั่วไปถูกๆอ่ะก็คือมันจะแบบว่าเป็นสีดำด้านธรรมดานะครับเวลาเราเคลือบแว็กเคลือบอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดเป็นแบบเป็นรอยมั่งเป็นขาวๆมั่งนานๆนะอาจจะดุดร่อนในภายหน้าได้นะครับผม คราวนี้ก็ ครอบชุดหน้าวายก็ ถ้าลูกค้าเบื่อก็ถอดออกได้เพราะว่าเขาไม่ได้ เจาะรถนะอันนี้มันก็เลยแบบว่าเป็นที่นิยมนะนี่ ทำไมตัวนี้เป็นที่นิยมก็คือหนึ่งก็คือแบบเขาสวยนะ สองก็คือแบบว่าเขาไม่ได้แบบว่าไปเจาะรถไปอะไรแล้วก็ ไม่ได้ใช้ซิลิโคนนะลูกค้าสามารถแกะออกเองได้เลยนะแล้วก็ดึงตัวกาว สาม เอ็ม ออกนะเขาใช้แถบเล็กๆไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่กำลังทำก็คือ ตัวคิ้วล้อที่เป็นแบบว่าใส่กับล้อออฟเซ็ตพวกสิบบวกสิบห้าบวกสิบอะไรเงี้ยที่แบบว่าไม่ได้ล้นไม่ต้องแบบว่า ลบสี่สิบสี่ลบสิบแปดนะบางทีแบบคนไม่ไม่ชอบล้นนะ อ่าถ้าคิ้วล้อ ไซส์เนี้ยก็คือถ้าถ้าเราไปใส่แบบพวกล้อออฟเซ็ตบวกๆนะไม่ได้เพราะว่ามันจะดูหุบไปนะดูไม่เท่นะครับผม ตัวนี้เข้ามาก็พร้อมกับคิ้วล้อนะ คิ้วล้อเขาจะประกบไปเลยนี่ประกบรอยต่อของตัวกันชนรถนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีซีล ซีลยางตัวนี้ก็คือป้องกันเวลาแบบเราไปลุยขี้เลนใช่ไหมมันจะเข้าตามร่องตามอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เข้าไปด้านในนะครับผม นี่แล้วก็ แบบเนี้ย ลูกค้าบางท่านถามว่าแบบเนี้ยใส่ล้อแบบเนี้ยมัน ใส่เองได้ไหม ได้ผมผมก็ตอบเลยว่าได้แต่ว่ามันก็จะเลี้ยวติดนะผมบอกก่อนว่าอันคันนี้เลี้ยวติดนะเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับ อ่าหมุนหมุนขวาปุ๊บ นี่อ่าผมดับเครื่องเลยก็ได้ นี่ฮะล้อ ใส่ล้อแบบนี้โตๆไปนะยางไซส์สามสิบสาม สามสิบห้าเนี่ยเลี้ยวติดแน่นอนนะครับผมนี่เราต้องทำการปาดซุ้มนะอันนี้คือปาดเรียบร้อยนะ เนี่ยตะกล้องมาดูได้ใกล้ๆนะผมเนี่ยเห็นไหมงานเนินกริบคมกริบนะเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ คือถ้าลูกค้าไปใส่เองบางทีปาดขี้เหร่กว่านี้นะผมบอกเลยว่า <laughs> ปาดขี้เหร่มากนะ ด้านหน้าด้านหน้านี่ด้านในด้านในตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้านในครับ อ่ามุมนี้เห็นไหมก็มีทำการปาดซุ้มนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยเห็นไหมมันก็จะบอกว่าดูสวยงามออกจากโชว์รูมไปเลยนะครับผมเวลาไปเลี้ยวยูทงยูเทิร์นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ติดนะครับผม แต่ว่าก่อนที่จะใส่ล้อแบบนี้ก็คือต้องทำการยกสองนิ้วก่อนนะครับผม ก็ มีหลายแบบหลายวิธีนะก็คือเปลี่ยนโช้คก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ถามว่าแตกต่างกันยังไงก็คือ โช้คเดิมไม่ได้ทำมา support นะผมไม่ได้ทำมา support สำหรับการยกถามว่าขับได้ไหมขับได้แต่ว่า ระยะ rebound หรือว่าอะไรเงี้ยมันมันก็จะผิดกันนะเพราะว่าตัวโช้ค monotube เนี่ยจะมีแกนโช้คแค่ครึ่งกระบอกนะผมถ้าเกิดเราไป ยกมาอีกสองนิ้วเท่ากับว่าเราไปดึงแกนโช้คมันออกมาจากกระบอกเนี่ยอีกสองนิ้วนะเวลารถมันตกหลุมลึกๆอ่ะ โช้คมันจะทำการดึงนะครับแล้วมันก็จะแบบว่า มันจะกระแทกนะฮะมันจะกระแทกทำให้แบบว่าบางทีเราอาจจะตกใจนะครับ อาจจะทำให้เกิดอาการกระด้างได้นะคันนี้เปลี่ยนนะผมเปลี่ยนทั้งระบบนะ เปลี่ยนตั้งแต่ปีกนกนะครับผมปีกนกเปลี่ยนเพื่อนะครับปรับมุมองศาของล้อเนี่ยให้หน้ายางเนี่ยมันมันวิ่งเต็มถนนนะครับผม ก็ทำให้ รถเนี่ยมันวิ่งใช้โช้คได้เต็มประสิทธิภาพแล้วก็ลดอาการกินหน้ายางนะครับ ถ้ารถมันวิ่งไม่เต็มถนนเนี่ยมันมันจะกระเด้งนะครับผมแล้วก็มุมของตัว ไอ้ลูกหมากเนี่ย ลูกหมากของปีกนกเนี่ยมันก็จะตั้งตรงเห็นไหม โช้คชุดนี้ยังเป็นโช้คตัวกลางๆนะถ้าโช้คตัวสุดเนี่ยเขาจะมี ตัวสปริงมาพร้อมกับโช้คเป็นตัว สองจุดห้า โอ อี เอ็ม ตัวนี้เป็นฟังเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ โอ อี เอ็ม แต่ว่ามีปรับแปดระดับนะเป็น ปรับความนุ่ม ของตัวโช้คอัพเนี่ยได้แปดระดับนะโดยการบิดที่ปุ่มตรงนี้เลยนะมันจะมีเลขบอกนะครับผม อ่าปรับปรับเพื่อเพื่อให้น้ำมันเนี่ยมันไหลกลับได้ช้าหรือเร็วนะครับผมถ้าถ้าน้ำมันมันกลับมันไหลกลับได้เร็วเนี่ยก็คือว่ามันก็จะนิ่มนะฮะ ก็ตั้งแต่เบอร์สี่นะครับมันจะมีแปดเบอร์ใช่ไหมเบอร์สี่ถ้าถอยกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยมันก็จะนิ่มถ้าถ้าปรับขึ้นก็คือน้ำมันจะไหลกลับเข้ากระบอกช้าทำให้ รถมันจะแข็งขึ้นนะก็เหมาะสำหรับการ ขับขี่นะครับในย่านความเร็วแต่ถ้าว่าเราไปออฟโรดเนี่ยเราก็ปรับมาให้มันนุ่มหน่อยนะฮะ มาดูกันต่อนะครับผมด้านข้างเนี่ยก็มี ตัดนิดหน่อยนะผมตัดเป็นสีโทนนะครับ โทนสีเทานะเพื่อให้มันดูมีอะไรนะแล้วก็ด้านท้าย ออกแบบตัวคำว่า Ranger แปะเข้าไปนะ เป็นธงชาติอเมริกานะครับผมแต่ว่าเป็นเป็นเล่นโทนแบบว่าเป็นขาว สีเทาแล้วก็สีดำนะฮะนี่ คิ้วล้อ คิ้วล้อของ Y ตัวนี้ก็เป็นแบบนี้เลยไซส์ประมาณเก้านิ้วนะฮะ โช้คอัพถูกติดตั้งเป็นสี่ต้นนะนี่ sub tank ก็ถูกติดตั้งที่แชสซีเรียบร้อยนะฮะสามารถ ปรับได้เลยนะครับผม ปรับปุ๊บ นุ่มเลยหรือว่าแข็งเลยนะไม่ต้องรอนะครับตัวโช้คอัพของตัว Next Gen เนี่ยวาง วางอยู่นอกแชสซีนะครับทำให้ตัว ตัวนี่นะครับ ตัวซุ้มล้อเราเล็กลงแล้วก็ ระยะระหว่างซุ้มล้อเนี่ย เมตรยี่สิบนะผมสามารถที่จะวางพาเลทเข้าไปได้เลยนะสำหรับ ลูกค้าที่ มีกิจการนะครับก็คือสามารถยกพาเลทขึ้นมาใส่ปุ๊บคันนี้สามารถ บรรทุกได้เลยนะครับผม กระบะก็ลึกอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรนะครับผม ฝาท้ายตัวนี้มี torsion bar นะครับผมเป็นเหล็กผ่อนแรงนะลักษณะเป็นเหล็กบิดนะครับเป็นเหล็กเนี่ยเป็นเหล็ก เป็นเหล็กสปริงนะใช้ใช้แรงบิดนะครับผม เนี่ยก็จะเบาปกติฝาท้ายเนี่ยหนักประมาณอ่าสามสิบสี่สิบโลได้นะตัวนี้ก็ยกมือเดียวได้นะครับสำหรับ พี่ๆที่เป็นผู้หญิงนะก็ยกได้เลยนะครับผม ด้านท้ายติดตั้ง ชุดกันชนท้าย Hamer นะรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ นะครับขายดีมากรุ่นนี้นะฮะสามารถที่จะติดในได้ทุกรุ่นเลยนะไม่ว่าจะเป็น Stormtrak อะไรพวกนี้คือเขาจะมีจุดเซ็นเซอร์เนี่ยรองรับนะได้ถึงหกจุดเลยนะครับผม อ่ะ ราวหลังคาตัวนี้ก็คุมโทนนะปกติเขาจะเป็นสี <coughs> เป็นสีสีเงินเงินนะตัวนี้สีเงินเงินนะครับแล้วก็ราวหลังคาเนี่ยก็สีสีเงินเงินเหมือนกัน อ่า Wildtrak ก็จะมีชุดแต่งมาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับผมนี่การเก็บเก็บสติ๊กเกอร์แล้วเก็บตรงนี้นะ ตัวด้านท้ายเนี่ยก็จะมีแอร์หลังให้นะครับผมด้านหน้าอ่ะดูด้านหน้าบ้าง ด้านหน้าเบาะเขาจะเป็น เบาะตัวนี้จะเป็นโทนส้มดำนะครับผมแอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับผม พวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-pass นะ อ่ะ ปุ๊บ เนี่ย ก็เป็นเป็นหนังนะครับผมปรับได้สี่ทิศทางนะดึงเข้าดึงออกนะครับขึ้นลงแบบนี้นะ นี่นะครับผมแล้วก็เบาะตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม นี่เบาะไฟฟ้ามีดันหลังให้เรียบร้อยมี push start นะครับผมสามารถสตาร์ทผ่านแอปพลิเคชันได้ ไฟหน้าออโต้นะแล้วก็มีปรับระนาบไฟขึ้นลงได้นะผมเนี่ยเวลาเราบรรทุกของอะไรแล้วก็ปรับ ขึ้นลงได้เลยนะมี cruise control ให้ limit นะครับมี อี เอส พี มี อาร์ โอ เอ็ม ระบบ อาร์ โอ เอ็ม ก็คือระบบป้องกันรถพลิกคว่ำนะเมื่อเมื่อรถมันตรวจจับว่ารถมีอาการเอียงเนี่ยมันก็จะ สั่งให้เซ็นเซอร์นะครับผมทำงานร่วมกับ อี เอส พี อี บี ดี อะไรพวกนี้ในการควบคุมรถนะครับผมให้วิ่งตรงๆนะครับภายในเสี้ยววินาที รุ่นนี้ได้ระบบ เบรกมือไฟฟ้านะครับผมทำให้แบบว่า มันจะมีออโต้โฮนะเวลาเราไปติดไฟแดงนะแล้วก็สามารถที่จะยกขาออกจากคันเร่งได้เลยนะครับผม รุ่นนี้ให้มาพร้อมกับเกียร์ อัตโนมัติหก speed นะนี่ แล้วก็มีเกียร์ธรรมดาให้ด้วยเราก็ดึงมาตรงนี้ปุ๊บ หน้าจอก็จะขึ้น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง อะไรเงี้ยครับ ส่วนวิธีเปลี่ยนก็คือกดที่หัวเกียร์ได้เลยมีจะมีบวกลบตรงนี้นะถ้าใครอยากว่าบันเทิงหน่อยก็สามารถที่จะเอาพวงมาลัย Raptor มาใส่แล้วก็ติดตัว paddle shift ได้นะครับผม หน้าจอตรงนี้ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับผมหน้าจอหลังเนี่ยก็ ตัวนี้ สิบ นิ้วเนาะใช่ไหม ตัวนี้ สิบ นิ้ว อันนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto มี Wireless Charge มี Type C มี Type A นะครับผมในการชาร์จรองรับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นเลยนะครับผม Airbag เจ็ดใบนะที่สำคัญนะครับผม นี่เติมน้ำมันดีเซลนะครับ สำหรับพี่ๆที่สนใจรถยนต์ Ford ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะผมราคา หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทเนี่ยยังไม่รวมชุดแต่งแบบนี้นะ เนี่ยครับก็ สอบถามโปรโมชั่นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง แปด ห้า สอง หก ไอ ดี Line at watford หนึ่งหกแปด ผมวัตฟอร์ดประจำอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากมาเที่ยวเล่นมาดูที่โชว์รูมได้นะผมมีโรงแต่งนะผมเห็นแล้วแบบว่า หยุดไม่ได้ <laughs> หยุดไม่ได้ในการแต่งโอเคครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ